เป็นธรรมดานะครับที่ชีวิตเราเนี่ยเราอยากจะเจอแต่สิ่งที่ดี อยากจะเจอแต่คนที่ดี ดูแล้วมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ แต่ในความเป็นจริงเนี่ยการที่เราจะยกระดับชีวิต การที่เราจะทำให้ชีวิตมันดีขึ้นเนี่ย มันล้วนแล้วจะต้องไปเข้าใจขั้วตรงข้ามนะครับ คนที่ไม่ดี เราไปเจอคนที่ไม่ดี เขามาขัดเกลาเรานะฮะเขาแสดงให้เห็นด้านที่ถ้าเราเผลอไผลไปเป็นเนี่ยมันไม่โอเคนะครับแล้วถ้าเกิดเราไปเจอเหตุการณ์ที่มันไม่สมหวัง เหตุการณ์ที่ทำให้เราผิดหวัง เราจะต้องพลิกผันตัวเอง ให้ไปอยู่อีกด้านหนึ่ง ก็คือต้องแข็งแกร่งขึ้น ต้องมีกำลังใจเข้มแข็งเอาชนะฝ่าฟันให้ได้ เราก็จะกลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จจากผู้คนสถานการณ์ที่ก็มาทำให้เราล้มเหลวนะครับ ในช่วงเที่ยงครึ่งของวันนี้นะครับ ผมก็มีคลิปที่ได้แรงบันดาลใจมาจากคนใกล้ตัวนะครับ ที่มีปัญหากับลูก แล้วก็ปรึกษานะครับ ผมก็ไม่รู้จะให้คำปรึกษาอย่างไร เพราะว่าเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยการดำเนินชีวิตถ้าเราต้องการจะปลดล็อก ต้องการที่จะหลุดพ้นจากสภาพปัญหาเดิมๆมีทางเดียวก็คือ ใช้ความรักนำหน้าแล้วดำเนินชีวิตเพื่อค้นพบความจริง การใช้ความรักนำหน้าเพื่อให้ดำเนินชีวิตพบความจริงนั้น เราจะต้องเอาตัวให้รอดก่อน เอาตัวให้รอดจากความรู้สึกด้านลบ เอาตัวให้รอดจากความกดดัน เอาตัวให้รอดจากความรู้สึกคิดลบที่มัน เหมือนหากระสุนที่วิ่งเข้ามาหาเราอยู่ตลอดเวลา ถ้าเราหลบหลีกไม่เป็นก็โดนจังๆ จริงไหมฮะ เรายังไม่ต้องไปค้นหาหรอกว่ากระสุนนั้นมีที่มาจากตรงไหน แต่จุดแรกคือเราต้องหลบมันให้พ้นก่อน เราต้องหลบมันให้เป็นก่อน ถ้าเราหลบพ้นหลบเป็นชีวิตโอ้มันไปได้ มันไปต่อได้นะครับ ไอตอนที่เราหลบหลีกคมกระสุนจากความคิดลบได้คล่องขึ้นนะครับ ตรงนั้นแหละเราจะมีพื้นที่ว่างในการที่จะเข้าไปดูเหตุว่า เฮ้ยลูกกระสุนความคิดลบนะมันมาจากไหน ให้ย้อนกลับไปดูเรื่อง Matrix นะฮะภาคที่นีโอเขาหลบกระสุนพับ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 นั่นนะอันนั้นน่ะเป็นภาพสมมุติของคนที่ฝึกฝนจิต กระสุนที่ระดมยิงเข้ามานะจากกิเลสจากความเครียดจากความกดดัน เราต้องหลบก่อนนะมีที่หลบมีที่กำบัง ที่หลบที่กำบังที่ดีที่สุดก็คือความรักนะฮะ ผมได้พูดไปในไลฟ์ว่า ความรักหรือว่าพระเจ้าเนี่ยเปรียบเสมือนดวงอาทิตย์ แต่ถ้าเราเชื่อว่าไม่มีดวงอาทิตย์ คือช่วงเวลาที่เราอยู่ในภูมิประเทศที่มันไม่เห็นดวงอาทิตย์ ถูกความหนาว ถูกเมฆหมอกบดบังตลอดเวลา นะครับ มันรู้อยู่ว่ามันมีดวงอาทิตย์ แต่ความคิดลบเนี่ยมันทำให้เราจดจ่ออยู่กับก้อนเมฆอยู่กับความมืดมน จนเราลืมนึกถึงแสงสว่างไป นะครับ เวลาที่เราต้องการจะหลุดจากปมนะหลุดจากปัญหาต่างๆเนี่ยนะครับ การที่เรามีเวลานึกถึงแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นะมีเวลานึกถึงเอ๊ะจริงๆเนี่ยมันมีดวงอาทิตย์นี่หว่า เราก็จะหาวิธีการที่จะเดินทางไปอยู่ในจุดที่ดวงอาทิตย์เขาสาดส่องนะครับ ก็ลองไปฟังไลฟ์เมื่อตอนเที่ยงดูนะครับ ก็จะพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์ระหว่าง เรากับคนรอบตัว แล้วก็วันนี้จะเจาะเรื่องของลูกนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะมาฝากกันนะครับว่า ห้องเรียนของโค้ชโจ้นะครับ จะเปิดสอนในเดือนนี้ 3 วัน สอนในแบบไลฟ์สดนะครับ ท่านที่ลงทะเบียนในช่วงเวลานี้ก็จะได้เริ่มเรียนในแบบไลฟ์สดนะครับ ครั้งที่ 1 ในวันอาทิตย์ที่ 3 แล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นอาทิตย์ถัดไปและอาทิตย์ถัดไป 3 ครั้งติดต่อกันทุกวันอาทิตย์นะครับ เวลาเรียนนะครับ เวลาประเทศไทยทุ่มครึ่งถึง 3 ทุ่มครึ่ง 2 ชั่วโมงโดยประมาณนะครับ ก็จะไล่เรียงกันตั้งแต่เรื่องสภาวะของพระเจ้า การสื่อสารกับสภาวะพระเจ้าเป็นอย่างไร เป็นวิทยาศาสตร์ทางจิต เข้าใจง่ายๆ เรียบง่าย ฟังแล้วสามารถนำไปต่อยอดการฝึกฝน ท่านที่เรียนอยู่ในคอร์ส 30 วันมหัศจรรย์เปลี่ยนชีวิต หรือเพิ่งลงทะเบียนคอร์สดีท็อกจิตไปเนี่ย ก็จะไปเติมเต็มนะฮะ เข้าห้องเรียนนี้ ฟังการอธิบายจาก ข้อมูลหนังสือ Conversation with God เล่ม 2 ผมหยิบยกประสบการณ์จากการอ่านหนังสือเล่มนี้มาเล่าต่อให้พวกเราฟัง เพราะมีมุมมองที่มัน แหมบางข้อความเนี่ยใช้เวลาต้อง 30-40 ปีนะ กว่าจะเข้าใจข้อความ2บรรทัด นะครับ นั่นแหละคือที่มาของสิ่งที่เกิดให้แรงบันดาลใจว่าเอาละเราต้องทำห้องเรียนนี้ให้กับผู้คนที่สนใจพัฒนาตัวเองนะครับ แล้วก็ยังจะมีเรื่องของการปรับเจตนารมณ์ของตัวเอง ให้เป็นหนึ่งเดียวกันกับเจตนารมณ์ของพระเจ้า เรื่องนี้สำคัญเรื่องสำคัญมากๆ ถ้าคุณต้องการความมหัศจรรย์ของชีวิต ก็ต้องเข้าใจเรื่องนี้ระดับความคิดก่อน แล้วไปฝึกฝนต่อ มันจะเร็วขึ้นนะครับ แล้วเรื่องที่3ก็เป็นเรื่องที่สนุกมากนะครับ ที่จะเรียนกันในห้องเรียนนี้ก็คือเรื่องของ power of now ทุกสิ่งทุกอย่างมันจบแล้ว มันถูกสร้างสรรค์ไปจบแล้วนะครับ อย่างคำกล่าวที่บอกว่า พระเจ้าสร้างโลกสร้างจักรวาลใน7วันเนี่ยจบหมดแล้ว แต่ที่เราต้องมา เวียนว่ายตายเกิดซ้ำๆเนี่ยมันเหมือนเล่นเกมที่มันดีไซน์ไว้จบแล้ว แต่เราเกิดความบันเทิง เกิดความรู้สึกว่า แหมวันนี้เล่นบทนี้ วันนี้เล่นบทนี้ วันนี้เล่นบทนี้นะเพื่อค้นหาตัวเอง หนึ่งวันที่เล่นบทนั้นก็เหมือนหนึ่งชาติภพที่เกิดมา ไหนๆตอนนี้เราก็ยังหาวิธีการในการที่จะออกจากวัฏฏะสังสารยังไม่ได้ มันยังติดอยู่กำลังยังไม่พอ น้อยที่สุดก็คือตอนที่ติดอยู่เนี่ยให้มันเจอทางเดินให้มันเจอทางไปที่ให้ชีวิตมันรื่นรมให้ชีวิตมันมีความสุขนะครับ ก็เชิญทุกท่านนะฮะเข้าห้องเรียน ในวันที่ 3 ที่จะถึงนี้นะครับวันอาทิตย์ที่ 3 นี้เป็นครั้งแรก ท่านที่ยังลงทะเบียนไม่ทันนะครับ ท่านที่ ยังไม่สะดวกหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็สามารถลงทะเบียนเวลาไหนก็ได้ราคา990 บาทตลอดไปนะครับคลิปที่อยู่ในนั้นก็ไม่มีการลบนะครับไลฟ์จบแล้วก็เป็นคลิปอยู่นั้นมาเรียนซ้ำวิชาความรู้ตรงนี้ไม่ใช่เป็นวิชาความรู้ที่หาฟังที่ไหนก็ได้นะครับมันเกิดจากการจูนกับอัจฉริยภาพแห่งจักรวาลดังนั้นฟังเร็วได้เร็วฟังเร็วนำไปใช้กับชีวิตได้เร็วชีวิตก็ปลดล็อกมีความสุขได้เร็วนะครับฝากไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันครับ